ทางด้านของพาณิชย์ค่ะ ก็ได้มีมาตรการนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่มาตรการนี้จะช่วยเหลืออย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าพร้อมอำนวยความสะดวกภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยเฉพาะผู้ประกอบการค่ะที่มีข้อกังวลใจนะคะเกี่ยวกับการจดทะเบียนนิติบุคคล ที่ต้องการขอรับคำปรึกษา หรือสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่โดยตรง แต่ไม่สามารถเดินทางมาได้นะคะ สามารถดำเนินการได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียผ่านแอปพลิเคชัน LINE OA ค่ะ ชื่อบัญชีดิฉันจะสะกดให้นะคะ ตัว D ค่ะ D B D dot จุดด้านล่างนะคะ
ค่ะ
R E G I S T R A T I O N นะคะ หรือค้นหาจาก LINE ID โดยพิมพ์ @dbd1570 @dbd1570 เพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ ไขข้อสงสัยต่างๆ การเตรียมความพร้อมก่อนดำเนินการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจ การแก้ไขเปลี่ยนแปลง การยกเลิกการจดทะเบียนนิติบุคคล เพื่ออำนวยความสะดวกและก็ความรวดเร็วในการให้คำปรึกษาภาคธุรกิจให้กับผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ
โดยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะได้มีการจัดเจ้าหน้าที่หรือว่าทีมแอดมินคอยตอบข้อซักถามนะคะสำหรับภาคธุรกิจและก็ประชาชนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการจดทะเบียนนิติบุคคล เพื่อให้บริการนะคะระหว่างวันและก็เวลาราชการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งไปจนถึง 16:30 น.เลยค่ะ
ใช่